เคนะครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม RoV นั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาเล่น เฉยๆเนาะชิวๆเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีโมเมนต์ก็ ก็นั่นแหละ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อย ไปเลนกลางเช่นเคย เพราะว่าเราได้เล่น mage มา อันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ โอ้โห ไม่มีไม่มีโอกาสได้เล่นตำแหน่งอื่นเลย ปาเข้าไป เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่ตาย โอ้ นางมานี่แล้ว นางมานี่แล้ว โอ้ มาสิ มาสิ มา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  ปาบเข้าไป สตัน อืม โอ้โห มารัวๆเลย มาสิ มาสิ คิดว่าระยะไกลแล้วจะกลัวอะไรนี่ มานี่มานี่ ไม่มาอีกโอเค แวนโอ้ย ปล่อยผิด ปาบเข้าไป อุ้ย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 เนาะ มาสิ อุ้ยอุ้ยดอกเดียว อี อ๋อ ถอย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  เอาเรียบร้อย ตีกันตาย เรียบร้อย อ่า ปึ๊บ เลนบน บน เรียบร้อย ทำไมไปเธอไปคนเดียว เดี๋ยวก็ด่าอีกว่า เดี๋ยวก็ด่าอีกว่าแบบ ไม่มาเข้า ไม่มานู่น ไม่มานี่ เรียบร้อย มาสิ เอา ฟิกไปทำไมหนู หนู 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 ไม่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  เรียบร้อย เล่นบนเลนอาถรรพ์หรือไงวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูแต่จอข้างไม่ได้ดูจอนี้เลย เข้ามาเลย ตีฉันเลย ตีฉันเลย อยู่รวมกันดีเนาะ ทีมนั้นอะ โอเค มานี่ เรียบร้อย ไม่ตาย เธอไม่ตายได้ไง เธอไม่ตายได้ไง ขี่ป่าเวน ตีฉันเลย ตีเหลือครึ่งหลอดเลย มันตีแล้ว ฆ่าฉันเลย ฆ่าฉันเลย Please kill me เพื่อการโยนเกมที่ดี นะน้องนะ เออ อยู่กันตึมเลย น่าชื่นชมทีมตรงข้าม มาสิ ป่าโดนไหม ป่าโดนไหมก่อน โดนแล้ว โดนแล้ว ถอยก่อน โอ้ยเอ้ย ทีมน่าจะไปไม่รอดเพิ่งได้ เพิ่งได้สาม สามต่อสิบ โอ้ my god ช่างดีเหลือเกิน มาสินี่ ตีฉันเลย นั่นแหละ ดีมาก เหมือนประชดยังไงไม่รู้ ก็ประชดแหละ ตีฉันเลย ตีเลย ตีเลย พีซ คิวฉันเลย ดีมาก จบเกมเถอะ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดกับเกมนี้นะครับ มีโล่เราก็ไปแจกเดี๋ยวก็ตาย นั่นไง ไม่ตายละ ป้าบเข้าไป กำลังซื้อของเลยจ้ะ ก็ดูให้ดีแล้วกัน อุ๊ย อุ๊ย
ทำเพื่ออะไร
บอก บอก น่าจะบอกตัวเองนะ เมื่อกี้ คือแบบเมื่อกี้กำลังจะกด กดซื้อของแล้วเลนมันพุ่งเข้ามาโอ้ น่าเกลียดมาก ขณะที่เพื่อนกำลังบวกกัน ฉันก็มาเคลียร์คีป แล้วก็เขาก็โดนหลอย ปึ๊บ เรียบร้อยอีก มันลาดฉันตลอดเลย มันลาดกี่คิวแล้วเนี่ย มันไม่ใช่สี่คิวห้าคิวแล้ว อ๋อ ตีฉันเลย ตีฉันเลย ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โอ้ ทำไมเธอไม่ตาย อ๋อ ฉันตาย สาม สอง หนึ่ง action เกียมถิด เรียบร้อย กด skill ไม่ทัน skill แม่งก็ cooldown ชิบหายเลย น่าจะเอาคิกซี่มา อยากลองให้กับวีโร่ด้วย แตก ว่าแล้ว ถ้าเธอฆ่ามันไม่ได้แสดงว่าเธอ ว่าแล้ว โอ้ย โปรด โปรดให้ทีมดีๆฉันที โปรดประทานทีมดีๆฉันที จี เอ็ม ตีมันแตกเลย นั่นแหละไม่ต้องมาวาร์ป นั่นแหละจบจบไป <laughs> ก็แค่นั้นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยเนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ สำหรับตอนนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ